สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดูกุ้งเผากันนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เจ้า
เดี๋ยว
ยังแนวเดมันนี่
นี่นะคะเอฟ ซี นะคะ
คนจนใหม่แล้วนี่ ยังจังไร
มากินมากินเด้อ เอฟ ซี ให้หัวมันเอาหัวมันลงนิดนึง
เป็นไฟไหม้แล้วมันก็บ่
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวยายจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ มือหนึ่งก็ถ่ายคลิปมือหนึ่งก็ถือกล้องนี่นะคะ
ขูดขี้เถ้า
ให้หัวมันสุกๆแข็งๆนะคะ เอฟ ซี หัวมันยังไม่แข็งเลยนะคะ
กุ้งอ่อน
วันนี้มันเป็นวันพระเราไม่ได้ไปเอากุ้งนั้น ก็เลยได้กุ้งนี้มา เอาหัวมันลงก่อนเด้อ ต้องเอาหัวมันลง ตรงอื่นไม่เป็นไร เอาหัวมันลง มากินกุ้งเผาเด้อจ้า แม่นกจัดให้ชุดใหญ่เลย
กิน ลาบนะ
เอาหัวมันลงนะคะ เอฟ ซี หัวมันจะได้แข็งแข็ง
มันเป็นกุ้งอ่อน มันก็เลยไม่แข็ง ไฟขาวนี้ไฟเนี่ย
กุ้งเผาตัวใหญ่ๆ มาเด้อเสือพาไปกินกุ้งเผาเด้อ เสือพาไปดูอยู่หรือเปล่า นี่แม่นกเผากุ้งให้กินเรามากินเด้อ สุดยอดค่ะ เอฟ ซี มาเด้อ มีกุ้งเผาไม่พอยังมีกุ้งแช่น้ำปลา น่ากินมากเลย แต่ ถ้ายายกินยายต้องเอาพริกออกนะคะ ต้องเคาะเคาะพริกออกสลัดพริกออก ถ้างั้นกินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้เลยนะคะ พริกเป็นพริก เผ็ดเป็นเผ็ด กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ใครอยากกินก็มาเด้อ ฝีมือแม่นกทำน้ำจิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับใกล้จะได้ทานแล้วค่ะ เสือพาไปดูอยู่หรือเปล่า แม่นกมาเรียกมากินกุ้ง มาเด้อ มาเด้อ แม่นกซื้อลำไยไปฝากลุงพลด้วยนะคะหนึ่งลังนะคะ เอาใส่รถเรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็ยายก็จะกลับเดินทางไปจำปาดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่จำปาดงพรุ่งนี้นะคะ ยายก็แม่นกก็ซื้อลำไยให้ไปฝากคุณลุงด้วยนะคะ ใครจะกินกุ้งเผา กุ้งแช่น้ำปลาก็มาได้ มาแซ่บอยู่ทุ่งนานี่ เห็นไหมคะบรรยากาศดีๆสวัสดีค่ะ แม่ออฟมาเด้อมาเด้อมากินกุ้งเผา มาเด้อมาเด้อใครจะมากินแม่นกจัดให้ค่ะ แม่นกแม่ออฟอยู่ไหนอยู่ทุ่งนาไหมพรุ่งนี้มีลำไยไปให้กินหนึ่งลัง แม่นกซื้อลำไยไปฝากคุณลุงกับยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะคะหนึ่งลัง มาเด้อมาเด้อจากตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แม่ออฟคิดถึงเด้อไม่ได้ไปลำบอกเห็นเขาลำกันทั้งวันเลยวันนี้นะคะ โอ้ยใหม่ละมั้ง เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวมือไม่มีมือจะว่างละ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ สุกแล้ว แห้งมากเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะคะ น้ำจิ้มแม่นกตำเองนะคะ ไม่ไม่ค่ะกำลังน่าทานเลยนะคะแม่ออฟมาค่ะ เอฟ ซี มาเด้อแม่นกจัดให้ค่ะมาทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับไปจำปาดงแล้วนะคะก็แม่นกก็ซื้อ ลำไย ไปให้คุณลุง หนึ่งลังนะคะ เอฟ ซี นี่แล้วจะเอาใส่ใหม่โอ้มีตำกุ้งด้วยนะคะพิเศษอีกนะคะ มีตำกุ้งด้วย อู้มีตำกุ้งด้วยนี่นี่ตำกุ้งนะคะนี่ ตำแม่นกตำกุ้ง อันนี้ขยับให้หน่อย มันจะติด นี่เออออกอีก นี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาอันนี้ตำกุ้งสด โอ้มีหลายอย่างเลยนะคะ อย่าเวียนหัวเด้อฝุ่นแม่นกกำลังมา แม่นกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เจ้าภาพ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ไหนตะเขียวอ่ะ
ผลว่า
อืม เดี๋ยวเขาก็มา
พริกเป็นพริกผลว่า
ฟ้าไทยเด้อเขามาในซาเทเราได้เนี่ย
เจ้าบ่ได้ทายดิ
อืม
ใกล้จะครบแล้วนี่ ได้ห้าแล้วนี่แม่ก็กินสินี่แกะกุ้งโชว์หน่อย แม่กินกุ้งโชว์หน่อย
บังเอิญมามากินกุ้งเด้อ
แม่ออฟมานะนี่แม่ออฟเข้ามาอยู่ในช่อง
แม่ออฟมากินกุ้งแล้ว ขับมารถจะกกอก เจ้ามีเบอร์ไผแน่
มีเม็ดกูเบอร์
โทรบอกพี่ต่อละ
นะ
อืมโทรบอกแล้วในไอตีอะ
เออบอกมาแน่แล้วตีแน่
บอกแล้ว
เออมานี่
มาอยู่บ่ล่ะ
มาเร็วๆนะ
มามา ว่ามา
เด็กเกลือหนูอยู่
ของเชฟ
กินมดปลาเด้อวันนี้ ไก่เขียวมาเด้อ
อ่ะ ยายสมอน
อืม
แซ่บ
เผ็ดบ่ <laughs> พริก
ขนาดเพิ่นกินพริกเพิ่นยังเฮ้อเลยละยายจะกินได้บ่
พริกเม็ด
เจ้าก็สะบัดออกตัวเนาะ
พริกพริก
เผ็ดเด้อ
ข้อยก็จะกินกุ้งเปล่า
จำมาฮวงพุ่น
ควรนั่งใส่อันนี้
พู้นแหล้ว
นั่งโลด
อืม ตำหงนี่เอา
ต
อืม
ผักใครจะใส่ใส่อีก
เผ็ดเผ็ด
แม่เผ็ดเด้อบัดทีนี้
บ่ใส่แล้ว มีแล้ว
อืม
เอฟ ซี เอ้ยแม่เผ็ดแล้วอืม
ตายแล้วยายสมอนบ่ได้แบ่งมาหายตายแล้วลูกกูบ่ได้กินกินกุ้งนี้เด้อ
อืม
เพชรบ่
ลูกเด้อ
เพิ่นเพชร
เพชรบ่
ผู้ใดสิเบิ่งพริกแน่น่ะมาทั้งสวนนั่นน่ะมาทั้งป่าพริก
เดียวเกลือหนู
ตักตำมะหุงมาทางนี้ก่อนเด้อ
มาดูตามมาหู
ตามสบายโลดตามมาคงมันมีผู้ใดแย่งเขาจิกิน
ข้าวเหนียวก็มีได้นะพี่
อ้าวหนูลืมข้าวเหนียวได้บัดนี้
ดอก
เออหนึ่งไม่ไม่พุ่นตัก
<laughs> พริกมาทั้งสวน
อืม
ผู้ใดมาเนี่ย
ป่านนี่ล่ะ
ที่ไหนมันสวยมา
โอ้มันต้องตำพริกแห้งโอ้พริกดิบปรุงเส้นปลา
เอาน้ำมาก่อนเด้อ
ก็พริกดิบนั่นน่ะ
อืม
ยังไม่มีใครมาหรอก
เอาเหนียวเหนียว
บ่มาเมิดก่อนเนาะ
แต่คือนานมาแท้เขาจะแล่ม
เราก็ ยายเล่มก็ไปนู่นสกลพาบอกก็บอกพาน้าเข้าไป
อืม เหนียวถึงอยู่บ่
หาหมอ
ถึงอยู่ตรงเนาะ
แม่นไผ่มา
ยักษ์อยู่พ้นสวรรค์ที่ตาบ่เห็นเด้
ซ้อน อันนี้ซ้อนเอา
โอ้
จบยังลูกเดี๋ยวก็คุยกันแม่
แป๊บหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนาที
อ่ะแม่ออฟกุ้งแล้วกุ้งแช่น้ำปลาเอา กุ้งย่างกุ้งเผาตำบักหุ่งใส่กุ้ง
อื ม
กินบ่ได้ดอก
ไม่ได้ใส่กุ้งอย่างเดียวนะ
ตำกุ้งดิบบอกนี่
เออ
บ่มันสุกเลยตัวยาย
เขาแช่โซดาแล
แช่โซดาแล้ว
คือว่าเอาข้าวปุ้น้มากินกับแต่มันเผ็ดอะ
ว
ไปเอา
แท้
โอ้ยแล้วแต่เด้อมีอันนั่นอยู่เด้อเส้นน่ะ
รถอ่ะ
อะไรนะหมี่กะทิ ทำหมี่กะทิหม้อบักใหญ่เลยเด้อแม่ออฟ
เอาข้าวปุ้นมากินกับดีกว่าตำมะฮุ่ง
เผ็ดก็ทนเอาเด้อพอตำถ้าแช่น้ำปลาไม่เผ็ดกินไม่ได้
เผ็ดแห้งแซ่บ
มีหมอเม็ด
เผ็ด
ผู้
หรอกนะ
ยิ่งอร่อย
ใดแซ่บก็กินเอา
เราเส้น
จักอยู่บังเด
มีเบอร์แอลป่ะ
เดี๋ยวบ่มีโทรศัพท์
อืม
บอแม่น เมียแอบก้อนเยอะ
นี่เด้อเอฟซี
มันกลับมายังมันขับรถมาเอานี่
เผ็ดกินให้ปัว
เรื่อง
เดี๋ยวหนูเมื่อหนูก็เอามือให้ก็ได้
ช่วงนี้
เอาจะเกาะกับที่กินก่อนตัวนอกไอ้ลูกมันขับมาเอา
เอาเส้นนะมือ เอายัง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนล
มาอย่างขับรถอยากรถชนขับรถบ่คือทางเฮา
ด้วยนะคะ